บ้านสวนหมอนไคร่นุ่นวังหิน บริหารงานโดยนายพิทักษ์อุดมชัย คณะครูที่เข้าร่วมการแข่งขัน สิบเจ็ด คน นักกีฬาที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงจิรัชยายะบุญมี เด็กชายธนากรสมัครนรงค์ ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กหญิงภูสนิสาสารวิเศษ ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงอธิสาคำพิลานนท์ เด็กหญิงกัญญาณีศรีสวัสดิ์ เด็กหญิงอุสามณีจัดโพลดี ชุดเทิดพระเกียรติพานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายภูวนาถรัตนสุวรรณ เด็กหญิงกัญญพัฒน์สำราญบำรุง เด็กหญิงจุฑามาศสินภักดี เด็กหญิงอินทิราเป้ามนตรีค่ะ ตามด้วยขบวนธงต่างๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าของขบวนบ้านสวนบอลขนุนของเรานะครับ
อ่า นะคะ
มีข้าวใช่ไหมที่ถูกเกี่ยวแล้ว
มีข้าวนะคะเกี่ยวแล้วนะคะอันนี้น่าจะไม่อันนี้น่าจะเข้าจากน้ำท่วมนะคะนำโดยทีมจักรยานแฟนฉันนะคะมีดักป็ลาดักกบด้วยนะคะ
เออนะครับพร้อมที่จะไปฟังข้าวน้ำท่วม เออแล้วก ใช่ครับแสดงให้เห็นถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อ่า นะคะ วิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ
เออ
การทำมาหากินนะคะ
และ และตามไปด้วยข้อความต่างๆเห็นหน้าม่วงๆแต่เยี่ยวไม่ม่วงนะจ๊ะ
ตามด้วยป้ายรณรงค์ต่างๆเห็นหน้าม่วงๆแต่เที่ยวไม่ม่วงนะจ๊ะ
อ่านี่ก็ถือว่า
ผู้ ก็มานะคะ
เป็นบรรยากาศแต่ละขบวน
ตามด้วยภาพนักกีฬานะคะ
มาจากโรงเรียนไหนนะ
เออก็สวนมอนครับแล้วก็มี
ส่วน
นักกีฬาฟันน้ำนมไหนลองยิ้มสิเจ๊
นักกีฬาฟันน้ำน มขอเสียงกรี๊ดไปแล้วฟันน้ำน
ฟันน้ำนมหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ
ม ผมบอกกีดครับเพราะว่าผมบ่มีฟันน้ำนมแล้ว
ตามมาด้วยค่ะโรงเรียนที่สองค่ะ
ตามด้วยขบวนถัดไปครับโรงเรียนบ้านดอนช้างศรีสุขวิทยาคารนะครับผู้บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการพมรสุรพงษ์รัตน์ครับคณะที่เข้าร่วมในการทำการแข่งขันจำนวนสิบคนครับนักกีฬาที่เข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวนสามสิบคนสำหรับขบวนพาเหรดนะครับประกอบไปด้วยผู้นำขบวนดรัมเมเยอร์ของเรานะครับเด็กชายธันวาทรงชัยผู้ถือธงป้ายโรงเรียนเด็กหญิงอภัสราจ้ำหนองโพ และก็เด็กหญิงสุจิราจันเพ็งครับ ผู้ถือธงนะครับเด็กชายธีรคุณยิ่งยงทรัพย์นะครับสำหรับการจัดขบวนของโรงเรียนบ้านดอนช้างศรีสุวิทยาคารครับเป็นสถานศึกษาที่สามการศึกษาบนพื้นฐานหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงและมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นคนดีของสังคมและมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ขบวนที่สามนะคะโรงเรียนบ้านป่าสังหนองยีป่าเดือมนะคะบริหารงานโดยนางสาวรัชดาพรทองยกนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็ก หญิงชัชดาพรศรีประวัติ เด็กหญิงณัฐการแก้วสิมมาดรัมเมเยอร์ เด็กชายทศพัฒน์บุตรหล่อ เด็กหญิงนิพาพรวงสุข เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ที่ประโคม เด็กหญิงธัญลักษณ์ศรีแสงฤทธิ์เด็กหญิงวันทิสาเนระ
แดงขาว
ตามมาด้วยขบวนธงที่เข้มแข็งนะคะ
สุดยอดมากนะครับกับขบวนอนุบาลนะครับ
ขบวนอนุบา ล
เออ
เรียกว่าขบวนอะไรนะคะ
ขบวนอะไรขบวน
ขบวนอะไรลูกหันมาหาหน่อย
เออขบวนอนุบาลนะครับเออสุดยอด
ไม่ได้ยินนะ กองเชียร์กองเชียร์
บ้า กองเชียร์แหม่มีแต่สาวจริงๆเว้ย
สวยมากนะคะ
เออสาวชุดแดงกับบ้าชุดแดง
อ่า ตามมาด้วยขบวนแฟนซี
แฟนซีนะครับมาในคอนเซ็ปต์ของ เอ่อแฟนซีนะครับแฟนซี
อ่า
เป็น sport day
ตามมาด้วยขบวนนักกีฬา
ก็มีคุณครูนะครับ
นักกีฬาโรงเรียนนี้รุ่นใหญ่เนาะรุ่นใหญ่มากเลยเนาะใหญ่มากนะคะโอเคค่ะ
รุ่นใหญ่จริงใหญ่เวอร์นะครับ นะครับสุดยอดมากตามมาด้วยครับขบวนโรงเรียนถัดไปโรงเรียนบ้านดอนย่านางครับบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการพมรสุรพงษ์รัตน์ครับ คณะคุณครูที่เข้าร่วมในการแข่งขันทั้งหมดเจ็ดท่านครับนักกีฬาในการแข่งขันทั้งหมดสามสิบคนผู้ถือป้ายโรงเรียนครับเด็กชายสุภกิจอภิรมและเด็กชายสุภการอภิรมครับผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายรัชตาศรีชะตาครับสำหรับนักเรียนนะครับมีทั้งหมดหกสิบหกคนนะครับอัตลักษณ์โรงเรียนประหยัดและอดออมเอกลักษณ์โรงเรียนอยู่อย่างพอเพียงครับ
สีประจำโรงเรียนคือ
สีเขียวเหลืองคร
ขับวนต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านหนองคูบริหารงานโดยนางสาวสุดารัตน์แก้วคำแสนค่ะส่วนประกอบของขบวนนะคะดรัมเมเยอร์เด็กหญิงสุวิดารัตนวันเด็กหญิงปภาวรินทร์รังปัจฉิมนะคะผู้ถือป้ายเด็กชายเอกวัฒน์อิโปเด็กหญิงวรรณภาคงทองผู้ถือธงเด็กชายธินกฤษอันศรีแก้วสำหรับแนวคิดของขบวนนะคะก็จะประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบสานประเพณีท้องถิ่นขบวนนักกีฬาต้านยาเสพติดให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะ
บ
กองเชียร์แบบนี้
เออนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชียร์สามคนก็สนุกนะ
สามสาวบลูเบอร์รี่ และขบวนถัดมาครับโรงเรียนบ้านเหล่านาดีและเหล่านางามครับ ผู้บริหารนะครับท่านผู้บริการว่าที่ร้อยตรีมานพอันไตรยืนครับ คณะคุณครูเข้าร่วมในการแข่งขันสิบสามคนครับนักกีฬาทั้งหมดแปดสิบคนดรัมเมเยอร์โอ้โหมีทั้งหมดเก้าไม้เลยครับเด็กประมาพรคงท้ายครับเด็กหญิงนิฐาหน้าทองครับเด็กหญิงจารุวรรณพันธมาศเด็กหญิงกรนวันกรอรวรรณนะครับทัพเจริญหญิงอัญญพินโนพลโจแกงครับเด็กหญิงวชิราแน่นะครับแกงกุลแกงโทนะครับเด็กหญิงโดย
ว้าว
อาปรีอรวรรณ และก็เด็กหญิงชาลีธีรติครับ
ตามมาด้วยขบวนธงต่างๆนะคะ
เป็นบรรยากาศและสีสันของแก่นน้ำก้อนเรียนปีหกห้า ขอบคุณทุกโรงเรียนขอบคุณทุกโรงเรียนเลยนะครับ
และก็ผู้ถือพานคู่ของเราเด็กหญิงสจิตประภาทองโคตรครับเด็กหญิงนุชพลอินวิเศษเด็กหญิงอมรรัตน์ภูหนองโอ่งและก็เด็กชายนิชพลพิรมครับและตามด้วย กองทัพนักกีฬานะครับจากโรงเรียนบ้านเหล่านาดีและเหล่านางามครับ
โรงเรียนถัดไปครับเตรียมความพร้อมในขณะนี้คือโรงเรียนบ้านบ้านเหล่าพลทองประชานุกูลและโรงเรียนบ้านโคกสูงพิทยาคมครับ ให้เกียรติและทีมในการจัดขบวนนะครับ เราจะได้ขึ้นสีสันและบรรยากาศของความสวยงามหลากหลายของพันไม้นานาชนิด
นะครับขบวนนะครับโรงเรียนบ้านบ้านเหล่าประชา รอบบ้านเหล่าพลทองประชานุกูลนะครับและก็โรงเรียนบ้านโคกพิทยาคมครับ
ปีนี้มาในธีมผู้ศึกษาพัฒนาไพรนะคะเยาวชนทุกคนมีความแตกต่างและความหลากหลายโดยเฉพาะเพศความคิดสติปัญญาความเฉลียวฉลาดที่มีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งเปรียบได้ดังดอกไม้นานาพันธุ์เพราะดอกไม้ก่อนที่จะงดงามได้ต้องเริ่มจากเป็นต้นกล้าที่ต้องมีการดูแลบ่มเพาะจนที่สุดก็ผลิดอกจนกลายเป็นดอกไม้ที่บานสะพรั่งงดงามเปรียบเสมือนนักเรียนที่ต้องมีการอบรมสั่งสอนจนเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของสังคมและประเทศชาติซึ่งปราศจากยาเสพติดพร้อมที่จะเป็นกล้าแห่งความงดงามเฉกเช่นคำที่ว่าดอกไม้ของชาติซึ่งคณากรไม้ที่หนึ่งเด็กหญิงนิชาขันแก้วชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองไม้สองเด็กหญิงพัชราพรนันทจักรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามไม้สามเด็กหญิงชยาดาหมื่นอุดมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
สวยสดงดงามมากนะครับจะสังเกตได้ว่าดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนบ้านว่านั้นจะไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ใช่ลืมแต่อย่างใดแต่เป็นคอนเซ็ปต์
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ คอนเซ็ปต์ค่ะ
เสร็จนี้ปุ๊บก็ไปสปาเท้าต่อแล้ว
อ่าซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังนะคะแสดงนะคะออกถึงความสวยงามนะคะของดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนบ้านว่านเหล่าโพนทองนะคะ
ต่อเนื่องเลยนะครับบรรดาเหล่าผู้ชมประชาทุกคน
ตามมาด้วยธงโรงเรียนนะคะเด็กหญิงลินลณีค่าเจริญชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กหญิงธีรรภาโนมัยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ตามด้วยธงโรงเรียนบ้านว่าเหล่าโพนทองประชานุกูลนะคะสีประจำโรงเรียนก็คือสีม่วงเหลืองและธงโรงเรียนบ้านโคกสูงสีแดงน้ำเงินค่ะ ตามมาด้วยขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินนะคะและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิตา และตามด้วยธ พระบรมสัญลักษณ์และธงชาติไทย
กิจกรรมโรงเรียนของโรงเรียนบ้านอบตประชานุกูล ก็จะหลากหลายไปด้วย การโรงงานเกี่ยวกับสถานนักเรียนนะครับ เกียรติยศคณะคุณครู
ตามมาด้วยขบวนเกียรติยศนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายบุญเหลาหวังเพราะพร้อมคณะครูโรงเรียนบ้านล่อเหล่าคนทองประชานุกูลและคณะครูโรงเรียนบ้านโคกสูงค่ะ
สังเกตว่าหมวกของคณะคุณครูจะสีสันด้วยนะครับบรรยากาศสีสัน
สีสันนะคะมีดอกไม้หลากหลายสีนะคะ
แล้วก็จะมีรางวัลต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่ค่ะ
ครับ
รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสี่ดาวค่ะ
แล้วก็โครงการปลูกผักนะครับก้างมุ้งกางมุ้งนะครับปลอดสารพิษตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงรางวัลออมสินหนึ่งร้อยบาทฟรีอีกนี้ด้วยน้องครับ
อ่า ค่ะสำหรับผักนี้นะคะเดินเสร็จแล้วเอามาส่งที่กองอำนวยการนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีเสลี่ยงนะครับแจกด้วยรางวัลโล่รางวัลของเราด้วยนะครับ
อ่า รางวัลนะคะโล่เกียรติยศนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
สีประจำโรงเรียนคือม่วงเหลืองนะครับ
ค่ะ
และก็น่าจะปิดท้ายด้วยขบวนการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดด้วยนะครับ เขาบอกว่ายาเสพติดพรากชีวิตของคนไทยนำความฉิบหายสู่ประเทศครับ
ค่ะ ตามมาด้วยกองทัพนักกีฬานะคะการแต่งกายและอุปกรณ์สำหรับกองทัพนักกีฬานะคะได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้นานาพันธุ์เยาวชนทุกคนมีความแตกต่างและความหลากหลายโดยเฉพาะเพศความคิดสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะคะที่มีความแตกต่างกันออกไปซึ่งเปรียบได้ดั่งดอกไม้นานาพันธุ์เพราะดอกไม้ก่อนที่จะงดงามได้ต้องเริ่มจากการเป็นต้นกล้าที่ต้องมีการดูแลบ่มเพาะจนถึงที่สุดนะคะจนสามารถกลายเป็นดอกไม้ที่บานสะพรั่งงดงาม และต่อด้วยขบวนรณรงค์กีฬายาเสพติดค่ะ
โรงเรียนถัดไปครับจากโรงเรียนบ้านเหล่านกชุมวิทยาศาสตร์ครับ
ครับสำหรับบ้านหนองบ้านเหล่านกชุมวิทยาสรรครับบริหารงานโดยผู้อำนวยการเจตมงคลสวัสดิ์นะครับรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่านกชุมวิทยาสรรครับขบวนพาเหรดประกอบไปด้วยผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายชยุทธสายทองคำเด็กหญิงกรกนกชัยรือชาครับดรัมเมเยอร์ของเรานะครับประกอบไปด้วยเด็กหญิงกฎกมลนะครับนนท์สิริเด็กหญิงปิยธิดาภูวานคำเด็กหญิงกฤชพรเสสุวรรณครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กชายคณิสรศรีภูธรครับเด็กหญิงปริมนจาถาวรยิ่งผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองครับเด็กชายชนกฤษเมฆมนและก็เด็กหญิงนัชยาชัยรือชาครับสำหรับผลงานความภาคภูมิใจนะครับผลการประเมินภายนอกรอบที่สี่อยู่ในระดับดีมากครับผลการประเมินคุณภาพและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับอยู่ในระดับ สอง เอ นะครับและก็ผลการประเมิน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามและ โอ เน็ต ของชั้นประถม ษาปีที่หกสูงกว่าระดับประเทศครับ
ลำดับต่อไปนะครับอีกหนึ่งโรงเรียนครับสวยงามยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนำโดยดรัมเมเยอร์และวงโยธาประเทศของโรงเรียนครับ
ครับโรงเรียนบ้านหนองยาแพร่ท่าแร่ครับท่านผู้อำนวยการเจตมงคลสวัสดิ์นะครับซึ่งโรงเรียนบ้านหนองยาแพร่ท่าแร่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับโดยดรัมเมเยอร์ไม้ หนึ่งของเรานะครับคือเด็กหญิงนพเก้าตุ่นเฮานะครับตุ่นเฮานะครับไม้ที่สองครับเด็กหญิงธัญรักษ์แดงดอกแดงนอกครับไม้ที่สามเด็กหญิงชดาพรชัยกาศไม้ที่สี่เด็กหญิงวาสนาคำน้อยและไม้ที่ห้าเด็กหญิงนัท ทั้งหมดการสาทนครับผู้ถือป้ายโรงเรียนครับเด็กหญิงสดานันท์โคตรวิชัยครับเด็กหญิงอรวีทิชายังครับผ่านพุ่มชาเด็กชายปรินอินทมานผ่านพุ่มหญิงเด็กหญิงวิยดาตาเสาครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
และที่
เด็กชายนิธิพัฒน์เมธานะครับซึ่งขบวนวัฒนธรรมนะครับประกอบไปด้วยการแต่งกายทั้งสี่ภาคนะครับ
อ่าการแต่งกายสีภาคนะคะเหนือใต้นะคะ
และก็ประกอบไปด้วยเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับในชุดเอดอกคูณ
เอกลักษณ์ของขอนแก่นนะคะ อ่าสำหรับปีนี้สองร้อยยี่สิบสาม
นะครับ
สองร้อยยี่สิบห้า ปีของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
สุดยอดมากนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนนักกีฬานะครับผู้ถือป้ายคือเด็กชายปัณวิทย์สิริบำรุงและเด็กหญิงกฤษฎีธรรมรักษาครับ
ค่ะ
ความโดดเด่นของอีกอย่างหนึ่งของหนองยาแพร่ท่าแรกคือด้านเต้นแอโรบิกแดนซ์
อ่าใช่ค่ะล่าสุด
ใช่นะครับ
ร่างกายได้ยอดเยี่ยมมาก
ได้รับรางวัลมาด้วยนะคะ
เป็นชายแล้วก็เป็นปิดท้ายด้วยกองเชียร์ใจเกินร้อยนะครับ
อ่าใจเกินร้อยบอยศิริชัยหรือเปล่าคะอ่า
บอยสิริชัย
นะคะ
สังเกตว่ากองเชียร์ของหนองยาแพร่นี่หุ่นดีทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเต้นแอโรบิกทุก
นักเรียนงงสิริชัยคืออะไร
ค่ะ
วัน
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านทองหลางตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบริหารงานโดยนายมนัสเมืองมัจฉานะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงอุทิศมาศปราสยงามเด็กหญิงอุทิสาปราสยงามดรัมเมเยอร์โรงเรียนเด็กหญิงอธิชนันโคตุราชเด็กหญิงน้ำหวานเจ๊กรักเด็กหญิงภูริชยาเคนคำภู
มาบรรยากาศสีสันมากนะครับสำหรับทองหลาง
ตามมาด้วยนะคะผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงปลายฟ้าซุยกระเดื่องเด็กชายพุทธิพงศ์ตุ้ยด้วงเด็กหญิงณัฐธิดาก้อยทองเด็กชายพานุพงศ์กินนรี
วันนี้เนื่องจากอากาศร้อนครับทางโรงเรียนก็เลยให้นักเรียนพกร่มมาด้วย
อ่ามีร่มนะคะ
เออ
อ่าพุ่มเงิน
กันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝนครับสุดยอดมาก
อ่า กันไม่ได้อย่างเดียวค่ะ
กันอะไรครับเออนะครับ
กันยุงนะคะ พานพุ่มนะคะเด็กหญิงพัทราภาคำตีบเด็กชายสรวิทย์มณีวงศ์ผู้ถือบายสีเด็กหญิงประภัสสรสีขาวเด็กหญิงประภากรสีขาวผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายกอบุญบุญแก้วเด็กหญิงวรัญชยาภาแสงนะคะ
ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนของตอนต่อต้านยาเสพติดครับไปต่อที่โรงเรียนถัดมาครับโรงเรียนถัดมาขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านหนองข่อยประชารัฐบำรุงครับผู้อำนวยการนะครับท่านทองคำแสงเพชรนะครับส่วนประกอบของขบวนประกอบไปด้วยป้ายโรงเรียนเด็กหญิงชนนิชาจันทีครับดัมเมเยอร์เด็กหญิงนัทนิชานามปัญญาเด็กหญิงปาริชัด คำรักษาเด็กหญิงจีดารัตน์สิริวัลเด็กหญิงเบญญาภาแสนวิชัยครับผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายณัฐภูมิตั้นภูมิเด็กชายทิติวุฒิยอดแก้วครับ และก็ตามมาด้วยขบวนธงนะครับแล้วก็ขบวนการต่อต้านยาเสพติดนะครับ
อ้าว ใส่หมวกมาด้วยนะคะเดินเสร็จแล้วคุณครูยืมหน่อยนะคะลูก
อ่าและก็ เออี ซี ครับขบวนอาเซียนร่วมใจอาเซียนร่วมกายร่วมใจ
อาอาเซียนร่วมใจ เออ
นะครับขบวนประหยัดพลังงานนะครับพลังงานนะครับขบวนประกาศ
ตามมาด้วยกองทัพนักกีฬาและผู้นำเชียร์
ประหยัดพลังงาน
วันนี้ใส่ชุดขาวมาเชียร์ด้วยนะคะ
สุดยอดมากก็คือพร้อมที่จะไป
อ่า
คณะ
ปฏิบัติธรรมเลยเสร็จจากกีฬาปุ๊บ
ใช่ค่ะตามมาด้วยคณะคุณครู
อ่านะ
เสร็จจาก
สวยมา
ครับ
ปุ๊บก็คือไป
น่ารักมากน่า
ก
เข้าวัด
รักมาก
สุดยอดมาก
เลย
สวย
เลยค่ะ
อ่าสุดยอดมากเลย
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านหนองแวงบวรวิทย์บริหารงานโดยนายสุภชัยดวงอันนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนนายสุเมธมูลติปฐมนางสาวพันธิราทวีคูณผู้ถือธงโรงเรียนเด็กหญิงกฤติยานีดีเลิศนะคะผู้ถือธงชาติเด็กชายวายุอุทาผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองเด็กชายจิรายุแสนบุราเด็กหญิงสรัญญาอ่อนมาสายผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายทินภัทรแพทย์กิจเด็กหญิงนฤมลลือหารเด็กหญิงจุฑาทิพย์โพขีนะคะซึ่งแนวคิดในการจัดขบวนนะคะก็จะปิดท้ายด้วยขบวนของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พระสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนะคะ
และก็ได้นำแนวคิดของลำวงย้อนยุคงานวัดมาด้วย
ใช่นะครับวันนี้ก็คือเป็นงานวัด
โอ้สุดยอดมากเลย
เดินเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะมารอเชียร์กีฬาด้วยกันนะ
เคลื่อนที่นะครับ
นะครับมีสาวรำวงด้วยนะครับมาท่านใดจะเหมา
คะ อ่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีฉลอมมีผักบุ้งด้วยนะคะตามมาด้วยขบวนของคุณครูค่ะ
อ่าท่านใดจะเหมาก็เตรียมไว้นะ ครับ
และต่อมาครับขบวนจากโรงเรียนชุมชนบ้านท่าพระครับท่านผู้อำนวยการสุพจน์กองทุนนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนนายรณกรนะครับนนยโสนะครับดรัมเมเยอร์ของเรานะครับประกอบไปด้วยนางสาวนริศราแสนหนองว่านะครับนางสาวเปรมวดีพงถานางสาวปัญชิตานามควร
น้องแวง
เด็กหญิงณทินีพรตรีชารีเด็กหญิงชาติสิริจากเปียครับ ผู้ถือป้ายโรงเรียนคือเด็กหญิงวิชยาชัยวงศ์และเด็กหญิงศรีรัตน์ ภูผิวขานะครับตามด้วยขบวนวงโยธวาทิตของโรงเรียนครับผู้ถือธงโรงเรียนครับนายสายสวรรค์วันเซียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับด้วยขบวนธงของโรงเรียนและกองทัพอนุบาลนะครับ
อนุบาลฟันน้ำนมอีกแล
ใช่นะครับซึ่งแนว้คิดของร่วมขบวนก็คือโรงเรียนชุมชนบ้านท่าพระนะครับก็คือจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแล้วก็ให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับและก็เป็นขบวนและมีอีกหนึ่งอย่างคือขบวนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียนอยู่อย่างพอเพียงนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือให้ผู้เรียนนั้นรู้จัก
ว อ่า อ่า มีแม่ค้า มีแม่ค้ามาขายผักด้วยค่ะ อ่า นะคะ
รักสิ่งแวดล้อมนะครับมีคุณธรรมร่วมรักษาวัฒนธรรมไทย
อ่า ใช่ค่ะ
และปิดท้ายด้วยของขบวนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
มีชุดรีไซเคิลด้วย
อืม
นะครับรักโลก
ใช่นะครับ
วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจตำราเท่อย่างรู้ค่าเลี่ยงยาเสพติดค่
ร้อน
ใช่นะครับ
นี่น่ารักมาก
ะ
แล้วชุมชนท่าพระยังฝากผลงานดีเด่นไว้ด้วยครับ
เลย
ค่ะ
รางวัลระดับศูนย์การเรียนได้รับรางวัลเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษานะครับได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยมระดับประเทศครับได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่สิบเอ็ดและก็ได้รับโล่รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่นโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยยาเสพติดครับ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะชุมชนท่าพระ
ลำดับต่อไปครับเป็นขบวนนักกีฬาของโรงเรียน
บ้านห้วยเตยพัฒนาบริหารงานโดยนายรุ่งเรืองชัยน้อยนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายอภินันท์คำหวานเด็กหญิงวรรณภาพรมนทศูนย์ดรัมเมเยอร์ไม้ที่หนึ่งเด็กหญิงดวงกมลเต็มดวงไม้ที่สองเด็กหญิงรัชเด็กหญิงรัชนดวันน้อยและเด็กหญิงภัทรวดีวัฒนะผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายพบคำทอดทองนะคะโรงเรียนบ้านห้วยเตยจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพนะคะซึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจมีผลการทดสอบ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศรางวัลเหรียญทองระดับเขตงานศิลปะหัตถกรรมที่เจ็ดสิบกิจกรรมเต้นหางเครื่องประกอบเพลงนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้กิจกรรมแปรรูปอาหารกิจกรรมแกะสลักผักผลไม้
ลำดับต่อไปครับเป็นโรงเรียน โนนตุ่นประชารัฐบำรุงครับ เป็นข้อมูลที่ทางคุณครูประสานงานขอเพิ่มเติมด้วยนะครับ โรงเรียนนนตุ่นประชารัฐบำรุง ห้วยเตยนนตุ่นนะครับต่อไปจะเป็นโรงเรียนบ้านโนนเขาครับ
นะครับเมื่อกี้นะครับโรงเรียนบ้านโนนตุ่นประชาบำรุงนะครับ ผู้บริหารงานโดยท่านชเวงศักดิ์แสงจันทร์นะครับและก็มีสีประจำโรงเรียนเหลืองแดงนะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านโนนตุ่นประชาบำรุงมีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่แล้วก็คุณครูมุ่งเน้นกระบวนการให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้รักความเป็นไทยใส่ใจความพอเพียงนะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนก็คือเด็กหญิงพิรุดีดวงชาและก็เด็กหญิงเข็มจีราแก้วดอนหันครับ ตามมาด้วยนะครับโรงเรียนถัดไปครับโรงเรียนบ้านนนเขานะครับท่านผู้อำนวยการจุไรพรสาวิกันนะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงประพิชยาอำเท้าครับเด็กหญิงมาริวันสิริธามเม่งนะครับและก็ผู้ถือธงโรงเรียนนะครับเด็กชายจักริดเทวินซีคอสนะครับน่าจะเป็นนักเรียนต่างชาตินะครับขบวนเทิดพระเกียรติครับเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับผู้ถือป้ายขบวนพาเหรดเด็กหญิงพัชราภาสร้อยหินนะครับแล้วก็เด็กหญิงนฤการกิ่งพวงครับ
อ่
แล้วก็จะมีผู้ถือป้ายสาวน้อยเพชรบนเขาด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ อ่าดูดรัมเมเยอร์ซะก่อนผมสีทองนะคะ
เอ อวันนี้เขาจะมาโชว์อะไรหรือเปล่าครับเนี่ยขอโชว์เออ
มีโชว์วันนี้มีโชว์
ก็คือกี่ไม้รู้ไหม
อ่าตัวตึงโนนเขา
ดรัมเมเยอร์ยี่สิบไม้
โอ้ สุดยอดมากเลย
ก็คือ ไม่ต้องตามหานักกีฬาเลยก็คือมาอยู่นี่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวชุดนี้จะไปวิ่งต่อนะคะ
ใช่
อ่าตัวตึงโนนขวาวก็มา ดูสิคะตัวตัวตึงโนนขวาว
<laughs> สุดยอดมากนะครับ
ของดีโนนขวาวก็มา
ใช่มีผู้ถือป้ายของ
นะคะ
ขอโชว์หน่อยขอโชว์
ของดีบ้านโนนเขานะครับเด็กชะเด็กหญิง
อ่า
ขบวนดรัมเมเยอร์
สรันพรพันธคุณ
นะ
พันธบุตรนะครับแล้วก็บ้านโนนเขานะครับเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการปลูกผักแล้วก็มีการรายได้จากการปลูกผักนะครับแล้วก็ใช้แนวคิดในการทำเกษตรปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปลูกผักด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะลูกหนูเดินตามเพื่อนค่ะลูก อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับรางวัลระดับประเทศสามรายการคือรางวัลชนะเลิศในการวาดภาพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองในการวาดภาพนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและก็รางวัลพิเศษในการวาดภาพจากประเทศอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ สุดยอดมากนะคะของดีบ้านโนนขวาวนะคะผักปลอดสารพิษนะคะผักสดๆนะคะอ่า
สุดยอดมาก ใช่ แล้วก็มีวงโยธวาทิตนนเขาออติดาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะมีผักหลากหลายชนิดนะคะวันนี้มีผักอะไรบ้างลูกคะน้านะคะอ่า
มีผักอะไรบ้างลูก เออเอาป้อนอายอน
โบกด้วยนะคะโบกค่ะ
อันนี้คือทาโบกเป็นว่านี่
อ่า
โบกขาย
เป็น
โบกเหมือนอะไรนะคะ
โบกหรืออะไร
อ่าโบกโบกให้รถออก
โบกแล้วโบก แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนนักกีฬา
ข้าวหลามวัง ค่ะ อ่าสวยงามมากเข้มแข็งมากเลยค่ะขบวนนักกีฬาจากโนนขวาวนะคะ
โรงเรียนต่อไปครับ เราสู่บริเวณด้านหน้าประจำพิธีครับโรงเรียนบ้านดอนแดงดอนน้อยวิทยา จากโรงเรียนบ้านโนนเขานะครับ และเราจะปิดท้ายด้วยขบวนวงโยธวาทิตจากทางโรงเรียนสนามบิน
ใช่
ครับขอบคุณ
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านดอนแดงดอนน้อยวิทยาบริหารงานโดยนายนราวุฒิรามสิริผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดงดอนน้อยวิทยาผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงเมษยาแสนจันทร์วิจิตรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ผู้ถือธงเด็กชายพงพิพัฒน์กันเยดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงพิมพ์อ่อนอภิรมยานนท์เด็กหญิงกนกวรรณแก้วตีนแท่นเด็กหญิงชัชยาเถาวันราชสีประจำโรงเรียนสีแดงเทาเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านบ้านดอนแดงบ้านดอนน้อยและบ้านดอนเจริญอัตลักษณ์อ่อนน้อมออมทรัพย์เอกลักษณ์ของโรงเรียนศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์จากไม้พาเลทภายใต้แบรนด์สัมบายซิตบายดอนแดงรางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัล top five ระดับประเทศการประกวดโรงเรียนภายใต้โครงการต้นกล้าไร้ถังรางวัลโรงเรียนต้นแบบระดับประเทศ ภายการผลิตผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์จากไม้พาเลทภายใต้แบรนด์สัมบายซิตบายดอนแดงตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมขอนแก่นเขตหนึ่งการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยการแข่งขันเรียนร้อยถ้อยความระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตามมาด้วยขบวนนักกีฬาของคุณครูค่ะ
น่ารักมากนะครับ
สุดยอดมากครับดอนแดงดอนน้อยวิทยา
แดงทุกพื้นที่นะคะตามมาด้วยโรงเรียนบ้านดอนหันวิทยาสารนะคะบริหารงานโดยนายนราวุฒิรามสิริ ขบวนพาเหรดผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายชนันทรบัวทองเด็กหญิงอินทุอรชัยชำผู้ถือธงชาติเด็กหญิงณัฐธิดาศรีหาบุตรเด็กชายกิตติศักดิ์ก้านบัวพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายวรการฤตา ผู้ถือพานพุ่มเด็กหญิงณชาสิริแก้วเลิศเด็กหญิงยานวีบัวทวีสิน
ครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังคณะคุณครูนะครับโรงเรียนบ้านสูงไพนุ่นวังหินที่จะทำการแสดงในพิธีเปิดของเราตอนนี้เตรียมตัว standby ได้เลยนะครับ
อ่าตอนนี้เด็กๆกำลังตื่นเต้นตื่นเต้นกับโดรนใช่ไหมคะ
ตื่นต้นตื่นเต้นอีหยังอะลูกไม่ยังอ่ะ
อ่าสำหรับดอนหันวิทยาศาสตร์นะคะก็จะตามมาด้วยนะคะ
อีหยังอ่ะเหรอ ไม่ยังเหรอ
ขบวนนะคะนักโรงเรียนปลอดขยะนะคะแยกขยะก่อนทิ้งลดของเสียลดโลกร้อนนะคะ
ใช่ครับ
ระวังมันจะกินหัวนะลูกเออ
และก็มีขบวนนะครับชุดรีไซเคิลนะครับจากขยะเป็นคอนเซปต์รักโลกของเราด้วยนะครับมีการคัดแยกขยะด้วยเป็นเป็นการรณรงค์ให้คัดแยกขยะอันตรายขยะทั่วไปนะครับ
อ่านะคะ ใช่แล้วค่ะ อ่า มาต่อกันที่โรงเรียนบ้านท่าพระเนานะคะเด็กหญิง จันทิมาวิลานันท์เด็กชายสรชัดเสนาอุดรผู้ถือธงโรงเรียนเด็กหญิงอภิสราเสนาอุดรและเด็กชายจิรายุจันแสงค่ะ
ครับและขบวนสุดท้ายครับปิดท้ายด้วยขบวนโรงเรียนบ้านหนองบัวดีหมีครูสามัคคีสามครับอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการกัญญพรหน่อศรีดานะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงยุพาแซ่เติ้ลครับเด็กหญิงสิตราวันสิงโตผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายเกรียงศักดิ์รักธรรมคทากรดรัมเมเยอร์ของเราทั้งหมด สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับนำโดยเด็กชายรัชชานนท์สินสวัยครับเด็กหญิงยาธิดาวันน้อยเด็กหญิงนิตยาถาวรธรรมเด็กหญิงชนิสราหนองสาเด็กหญิงพันนาราเชษฐบุตรเด็กหญิงกมลชนกคนเล็กเด็กหญิงกระมลทิพย์อุปชาเด็กหญิงปันทิตาจันทรัตน์เด็กหญิงพัชราพรวันน้อยและเด็กหญิงวันเมสวันวิสาปิ่นประดับครับขบวนวงโยธวาทิตกลางประกบนะครับตามมาด้วยป้ายปรัชญาของโรงเรียนมีความรู้คุณธรรมนำประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ผู้ถือผู้ถือสัญลักษณ์ของโรงเรียนด้วยนะครับขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแล้วก็พระราชินีนะครับ ตามมาด้วยนะครับขบวน
โอ้ตามมาด้วย
ขบวนต่อมานะครับ
อ่า
เป็นขบวนบัวไฟนะครับตำระตำนานความรักอันลึกซึ้งของหนึ่งหญิงสองชาย
สุดยอดมากเลยค่ะ
เมื่อฝ่าย
อ๋อครับ
โอ
หนึ่งต้องพลัดพรากและถูกทำลายจนถึงแก่ความตาย
้ บั้งไฟลานนะคะ
ก็เลยกลายเป็นสงครามทำให้เกิดบ้านเมืองถล่มทลาย
อ่า ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นการเป็นน้ำน้ำหนองใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
และวรรณคดีอีสานเรื่องนี้ก็เป็นปฐมเหตุบุญบั้งไฟ วัฒนธรรมประเพณีที่ยิ่งใหญ่ขึ้นชื่อลือชาของชาวอีสานนะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ซึ่งบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะครับก็คือประเพณีของชาวอีสานไทย
ครับครับ นี่คือความเป็นมาของ พญานาคหนองบัวดีหมีครับ
ใช
โอ้
ผม
่โอ้โหพญานาคเมื่อกี้สักครู่นี้ก็คือ
สุดยอดมากเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก
มาจากลุ่มแม่น้ำโขงสดๆร้อนๆเออเพิ่งบืน
อ่าฮะใช่ค่ะมีผาแดงนางไอ่มาด้วยนะคะ
มีผาแดงนางไอ่มาด้วยนะครับเมื่อสัก
อืม
และขบวนสุดท้ายครับโยธวาทิตจากโรงเรียนสนามบิน
ครู่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตอันสวยงามของสนามบินเราด้วยนะครับ นำโดยท่านผู้ในการพร้อมด้วยคณะนะครับที่อนุเคราะห์วงโยธวาทิตร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ขอบคุณโรงเรียนสนามบินนะครับที่อนุเคราะห์วงโยธวาทิตร่วมการแข่งขันแข่งน้ำต้นเกมในปีนี้ด้วย สวยงามและพร้อมเพรียงครับ ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียว ซึ่งในการนี้ขอบขอบคุณท่านประธานในพิธีครับท่านดรพงษ์ศักดิ์ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านรองวนเวียนโกสงครามรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งด้วยนะครับ ผู้แสดงของสวนมอนไคร่นุ่นวังหินเตรียมพร้อมได้เลยนะครับชุดแสดงครับ ในการนี้ขอบคุณท่าน พิสุทธิ์อนุตตรอังกูลนายกเทศมนตรีตำบลท่าพระท่านรังสรรค์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วน